สวัสดีครับ ผมวิทูลจาก Drive Motoring ครับ วันนี้ผมก็มาร่วมกิจกรรม Honda e:HEV ได้ดั่งใจนะ โดยกิจกรรมนี้ก็จะมีทั้งหมด สองทริปนะครับ โดยทริปแรกก็จะมีการเดินทางไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ส่วนทริปที่ สอง ก็จะมีการเดินทางไปที่จังหวัดน่านนะครับ โดยผมมาร่วมกิจกรรมในทริปแรกนะ ส่วนรายละเอียดในการเดินทางและรายละเอียดของกิจกรรมจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ Honda ได้จัดกิจกรรมสุด Exclusive สำหรับลูกค้านะคะ ไปกับ Honda e:HEV Drive ดั่งใจทริปนะคะ ไปยังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ โดยลูกค้านะคะได้ร่วมสัมผัสประสบการณ์สุด Exciting นะคะ ไปกับ e:HEV ที่ให้ทั้งความแรง ความ smooth และประหยัดน้ำมันค่ะ และกิจกรรมอื่น ๆ ที่ชาว Honda ได้เตรียมไว้ให้กับทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่เป็นครอบครัว Honda ค่ะ
โดยทริปนี้นะครับก็จะมีรถร่วมในการเดินทางทั้งหมด ยี่สิบสาม คันนะครับ ก็แบ่งเป็นรถลูกค้า สิบแปด คันนะครับ แล้วก็เป็นรถนักข่าวอีก ห้า คันนะ โดยก็ครบ segment ทั้งหมดนะครับ ในตระกูล Honda นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Honda Accord Honda Civic Honda City Honda เอช อาร์ วี แล้วก็ Honda ซี อาร์ วี นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือในกลุ่มรถของ นักข่าวทั้งหมดนะครับ ห้า คัน และนี่เราก็กำลังจะออกเดินทางนะครับ นี่คือ เอช อาร์ วี คันที่เราจะใช้ในการเดินทางครั้งนี้นะ เดี๋ยวให้ดูก่อน ของเต็มๆนะครับ ก็จะมีผู้ร่วมเดินทางอีกหนึ่งท่านนะครับ เป็นสองท่านในรถหนึ่งคันนะครับ แต่ว่าในรถคันนี้สัมภาระจะเยอะเป็นพิเศษนะ ให้ดู เพราะว่าในรถคันนี้นะครับ ก็จะมี สัมภาระสำหรับเอาไปบริจาคด้วยนะครับ มีสิ่งของที่จะเอาไปบริจาค ในทริปนี้ด้วยนะ ก็จะอยู่ในรถในคันนี้ เพราะฉะนั้น ในโหลดของรถคันนี้ก็จะมีเยอะเป็นพิเศษนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดู การเปิดตัวกันนะครับ การออกตัวจากจุดสตาร์ทนะ และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงกันที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีนะก็เราเริ่มออกเดินทางทีแรกนะครับจาก United Honda นะครับที่บริเวณถนนราชพฤกษ์นะระหว่างทางก็มีแวะเข้าห้องน้ำตรงวังมะนาวจุดหนึ่งนะครับแล้วก็มีแวะที่ปรานบุรี Honda อีกหนึ่งจุดนะครับ ก่อนที่จะเข้ามาพักกินข้าวกันตรงปรานบุรีนะแล้วตรงนี้ก็เป็นจุดเช็คอินจุดแรกอย่างเป็นทางการนะครับกับอุทยานแห่งชาติกุยบุรีนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูสัตว์กันแล้วก็มีกิจกรรมบริจาคของด้วยนะครับส่วนภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ขอบคุณนะคะสำหรับบริษัท Honda นะคะคณะ Honda ทุกคนเลยนะคะที่มาร่วมบริจาคสิ่งของให้กับทางอุทยานแห่งชาติกุยบุรีค่ะทางอุทยานแห่งชาติกุยบุรีขอขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
เป็นบรรยากาศที่หาชมไม่ได้ในเมืองนะคะ
เห็นกระทิงประมาณเจ็ดแปดตัว
ชัดมากค่ะ
โรงแรมโอเคครับนอนสบายครับแอร์เย็นเฉียบเลย
เกมเมื่อคืนเนี่ยเขาพูดว่าอะไรบ้างนะพี่
ยายหมีสีหอยหอยหมีสียาย
พี่เหลือตั้งครึ่งถังแน่ตั้งแต่ออกเดินทางเติมมาเต็มถังคุ้มมากเลยขยันเที่ยวเลยค่ะทีนี้
หลงทางอีกจากบ้านเลยค่ะเหลือครึ่งถัง <laughs> เยอะไหม
มาจากนครสวรรค์นะครับขับ ซี อาร์ วี นะคะ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำรินะครับที่จังหวัดชุมพรนะก็มีการเดินทางจากจังหวัดประจวบไปนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองของทริปละ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าบรรยากาศในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างครับ
รู้สึกว่ามินทั้งได้ได้ความรู้แล้วก็สาระหลาย ๆ อย่าง ซึ่งตอนที่เคยมาครั้งแรกอ่ะเรามาเองเราไม่มีแบบใครอธิบายอะค่ะว่าตรงนี้มันเกิดมาจากอะไรยังไงเราก็แค่มาดูกวางเฉยๆ เห็นภารกิจของท่านแล้วมีความรู้สึกซาบซึ้งท่านเหนื่อยแล้วก็แบบดูแลใส่ใจประชาชนทุกทุกพื้นที่ของประเทศไทยเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่สามของทริปละก็เราก็อยู่กันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับจุดแรกที่เราจะไปนะครับก็จะเป็นวัดมหาธาตุวรมหาวิหารนะก็จะไปไหว้แล้วก็ไปถวายผ้าผูกเจดีย์กันนะครับถัดมาก็จะเป็นวัดเจดีย์นะครับหรือใครหลายๆคนคุ้นชื่อกับวัดไอ้ไข่นั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นการไปขอพรไปขอสายมูคงชอบกันนะครับส่วนถัดมาสถานที่ที่สามนะที่เราจะไปก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติเขาหลวงหรือน้ำตกพรหมโลกนั่นเองนะครับก็จะมีแวะไปทานข้าวมื้อกลางวันกันที่นั่นแล้วก็จะมีการทำกิจกรรมอะไรบางอย่างเนี่ยก็ไปดูภาพรายละเอียดในงานอีกทีหนึ่งเนาะสุดท้ายเราก็จะมาปิดท้ายกันที่โรงแรมแกรนด์ฟอร์จูนนะครับก็เป็นที่พักของเราในคืนที่สองนะแล้วก็ช่วงค่ำก็ได้ข่าวว่าจะมีปาร์ตี้ชุดแฟนซีด้วยเดี๋ยวยังไงเราไปชมภาพบรรยากาศของกิจกรรมในวันนี้กันครับ
มันเป็นอะไรที่แบบเราอาจจะไม่ได้เข้าไปกันเอง เมื่อเช้าที่มีห่มผ้าพระธาตุเนี้ยค่ะ ก็มันไม่ใช่โอกาสที่แบบมาปุ๊บแล้วเราจะได้โอกาสนั้นเลยเงี้ยค่ะ คือสนุกตั้งแต่วันแรกยันวันนี้เลย
เช้านี้รู้สึกอิ่มบุญมากครับ
ขอให้รวยๆทุกคนนะครับ
เดี๋ยวเราไปมูกันต่อที่วัดไอ้ไข่ไปเลยค่ะ
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อกราบสักการะขอพร เบื้องหน้าข้าพเจ้าคือไอ้ไข่ตาไข่ณวัดเจดีย์ขอบารมีจากพระองค์ท่านขอประทานพรให้ข้าพเจ้า นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปสำเร็จทั้งการงาน สำเร็จทั้งการเงิน สำเร็จทั้งธุรกิจสมความปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ
Honda เป็นรถคันแรก แล้วก็ทริปนี้ก็เป็นทริปใต้ครั้งแรกกับรถคันแรกเหมือนกันค่ะ
คือบอกเลยว่าประทับใจมากๆ ต้องจริงๆต้องขอบคุณ Honda ค่ะที่พามาทริปดีๆแบบนี้ค่ะ
ทริปนี้เป็นทริปที่แตกต่าง แตกต่างเลย เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ครับ
ขอขอบคุณทาง Honda Thailand ครับที่ จัดกิจกรรมดีๆ สนุกๆ อย่างนี้ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สุดยอด